เชื่อไหมครับว่าครึ่งปีแรกเนี่ยปรากฏว่าผลตอบแทนกลุ่มตราสารหนี้ไทยเนี่ยบวกไป 5% ในปีนี้เราเห็นแจ็คหม่าขึ้นคู่กับประธานาธิบดีได้เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์แหละอย่างหนึ่งละกัน การประมวลผล AI เนี่ยมันใช้พลังงานสูงมาก แล้วถามว่าการประมวลผล AI 1 ครั้งเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ เรา search หนึ่งครั้งเนี่ยมันวิ่งเข้าไปหา Data ก่อน เสร็จ Data feed กลับมาได้ชิปแล้วก็ประมวลผลอีกรอบ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันใช้พลังงานสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความต้องการการใช้พลังงานในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะสูงมากนะครับ
ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะคะที่ตลาดของการลงทุนเนี่ยมีความผันผวนมาเลยตั้งแต่ต้นปีจนกระทั่งตอนนี้ใกล้สิ้นปีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ Top Pick เราก็เลยอยากจะมาสรุปภาพรวมกันนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดการลงทุน แล้วที่ผ่านมาเรามีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำเป็นอย่างไรบ้าง และแน่นอนค่ะวันนี้เพิ่งอยู่กับทางคุณชานรงค์ K-Wealth CIO ค่ะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนกับเราค่ะสวัสดีค่ะชาญ
ครับสวัสดีครับ
อย่างที่เมื่อกี้พี่เกริ่นไปเลยว่าปีนี้มันผันผวนมากมาแรงตั้งแต่ช่วงต้นปี เพราะงั้นเนี่ยในเชิงของการให้คำแนะนำทางด้านการจัดการลงทุน เราก็ไม่นิ่งเหมือนกัน
ครับ
เรามีการปรับมาโดยตลอดทีนี้เลยอยากจะให้ชาลองเรียบเรียงนิดนึงว่าทั้งปีเนี่ยมันมีจุดปรับใหญ่ๆ
ครับ
อยู่ตรงไหนบ้าง
เรียกได้ว่าก่อนอื่นจุดใหญ่ๆก็คงหนีไม่พ้นช่วงเดือนเมษาครับที่มีเรื่อง reciprocal tariff เกิดขึ้น เชื่อว่าณเวลานั้นเนี่ยคงไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขนาดนั้น คนก็ลดสินทรัพย์เสี่ยงหมด ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่เรามีการปรับพอร์ตขนาดใหญ่ ผมอยากแยกประเภทหลักๆก่อนนะครับ ตัวที่ลดจริงๆ ก็คือสินทรัพย์เสี่ยงนั่นก็คือหุ้นนะครับ เราปรับโดยที่มีลดสัดส่วนลงในแง่ของภาพรวมของตลาดหุ้น แต่อีกในแง่หนึ่งเนี่ยก็คือเราก็ปรับเรียกได้ว่าลักษณะของหุ้นละกัน จากที่เคยเป็นเติบโตสูง เราก็กลับมาอยู่ในกลุ่มที่เราเรียกว่า defensive ผมยกตัวอย่างนะครับ กลุ่ม defensive ก็จะเป็นในกลุ่มของ healthcare เป็นต้น หรือว่ากลุ่ม global infrastructure หรือว่ากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มที่เรียกว่าไม่ได้มี growth สูง ตลาดไม่ได้ให้ valuation ที่สูงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกให้กับลูกค้าเนี่ยเราเน้นในฝั่งที่เรียกว่าความป้องกันความเสี่ยงขาลงเป็นหลัก ก็คืออยากให้ลูกค้าเนี่ยได้กำไร แต่เวลาขาดทุนเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากให้มีการขาดทุนเกิดขึ้น
ก็ถ้าเป็นหุ้น defensive ปกติที่เวลาเราเอามาคุยกันอย่างที่เมื่อกี้ชานบอกคือขาลงมันจะจำกัดหน่อย
ครับ
เพราะงั้นทางหนึ่งที่พวกเราดูแลลูกค้าเราได้คืองั้นลดไอ้สินทรัพย์เสี่ยงลงมาแล้วกลุ่มที่เป็น
ครับ ครับ
defensive มากขึ้น
ใช่ครับ อันนี้ผมเล่าเรื่องหุ้นไปแล้วนะพอมาฝั่งตราสารหนี้กันดีกว่านะครับ ฝั่งตราสารหนี้เนี่ยแน่นอนเป็นเรียกได้ว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยแหละ แล้วช่วงที่ผ่านมาตราสารหนี้ไทยเนี่ยเรียกได้ว่ามีการพูดถึงกล่าวขวัญกันมากตั้งแต่ต้นปีนะครับ ทาง KWCIO เนี่ยมองว่าการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเศรษฐกิจไทยก็ไม่ได้ดูดีมากนัก เพราะฉะนั้นการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่ง่ายที่สุดผ่านทางนโยบายการเงินก็คือการลดดอกเบี้ยนะครับสุดท้ายก็ลดดอกเบี้ยจริงๆ แล้วก็เซอร์ไพรส์ตลาดด้วย เชื่อไหมครับว่าครึ่งปีแรกเนี่ยปรากฏว่าผลตอบแทนกลุ่มตราสารหนี้ไทยเนี่ยบวกไป 5% พอถึงจังหวะนั้นเนี่ยเราก็มีคำแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยถ้าได้กำไรไปแล้วเนี่ยก็อยากให้ move ก็คือทยอยลดแหละ แล้วก็ไปเข้าตราสารหนี้โลกแทนนะครับผ่านมาถึงประมาณเดือน6เดือน6เนี่ยก็จะเริ่มมีการพูดถึงแล้วเฮ้ยการขึ้นภาษีเก็บภาษีขนาดนี้เนี่ยประชาชนคนที่ต้องซื้อของในสหรัฐเขาจะสามารถที่จะ
แบกรับต้นทุนพวกนี้ได้
แบกรับต้นทุนพวกนี้ได้ไหม ก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่องจะเกิด recession อีกครั้งหรือเปล่านะครับก็เริ่มมีการพูดถึงมากขึ้น ซึ่งทางเราก็พิจารณาแล้วก็ศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็พบว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันค่อยๆ ทยอย feed ทยอยส่งผ่าน แล้วก็แนวโน้มการเก็บสินค้าที่ได้รับผลกระทบจริงๆ ผมยกตัวอย่างเช่นรถยนต์ที่ต้องนำเข้าจากเม็กซิโก ก็เริ่มมีการยกเว้น คือหลาย ๆ อย่างที่มีผลกระทบต่อประชาชน ก็จะเริ่มยกเว้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ที่ทางสหรัฐเขาต้องการที่จะมีทางด้านเก็บภาษีจริงๆเนี่ยเขาต้องการที่จะต่อสู้กับทางฝั่งจีนซะมากกว่า
งั้นสิ่งที่ชาญกำลังจะบอกพวกเราคือตอนเดือนเมษาที่เราเจอเรียกว่าขู่ยกใหญ่เลยแต่พอเวลาผ่านไปการเจรจามันเริ่มชัดเจนมากขึ้น
ครับ
มันเริ่มมีการเอาผลกระทบที่ประชาชนน่าจะได้รับจริงๆเนี่ยแล้วมาดูว่าตรงไหนที่จะทำได้ตามที่ประกาศไหมหรือตรงไหนลดลงมาสถานการณ์มันเลยดูดีขึ้นมาหน่อย
ครับครับ ใช่ใช่ครับไล่มาทั้งหมดเนี่ยยังไม่จบนะครับมันก็จะมีเหตุ
นี่แค่ครึ่งปีนะ
ใช่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ว่าเงินเฟ้อจะขึ้นเฟดจะลดดอกเบี้ยไม่ได้นะครับแล้วต้นปีเนี่ยหลายเจ้าก็มีการประเมินว่าปีนี้อาจจะลดดอกเบี้ยไม่ได้ หรือลดได้แค่1ครั้งนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าก็มีบางเจ้าซึ่งเป็น partner กับเราเหมือนกันนะครับที่ก็คือ Lombard Odier เขาบอกว่าลด 3 ครั้ง แต่ทาง KWCIO ก็ประเมินว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยคงมีโอกาสเกิดขึ้นแหละ แล้วปรากฏว่าก็เกิดขึ้นจริง แล้วจากคำแนะนำนั้นหรือว่ามุมมองนั้นเนี่ยทางเราก็เห็นว่าโอกาสการลดดอกเบี้ยเนี่ยมีจะมี 1 ครั้งหรือ 3 ครั้งในปีนี้อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เราเห็นว่าการเข้าลงทุนในฝั่งตราสารหนี้โลก ที่เราแนะนำให้ move จากตราสารหนี้ไทยไปนะจังหวะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นจังหวะที่ดีจังหวะหนึ่งทีเดียว เพราะว่ามันมีภาพชัดเจนอะไรอย่างนะครับ เช่น อัตรานโยบายการเงินสหรัฐเนี่ยคงไม่สามารถที่จะปรับขึ้นได้ เพราะตอนนั้นเฟดเขาก็มี dual mandate แล้ว คือการพิจารณาหนึ่งปกติเขาจะต้องดูเงินเฟ้อเป็นหลักถูกไหมครับ ตอนนั้นเขาเริ่มมีการพูดถึงเรื่องต้องดูฝั่งการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือภาคการจ้างงานด้วย แล้วณตอนนั้นเนี่ยภาคการจ้างงานมันเริ่มที่จะส่อแววแล้ว เขาก็เลยเน้นไปทางนั้นเป็นหลัก แล้วก็มีการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นตามมานะครับ เพราะฉะนั้นภาพมันค่อนข้างชัดโอกาสขึ้นดอกเบี้ยยาก ถามว่าถ้าไม่ลงเป็นไรไหม ไม่ลงก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างน้อยเราก็ได้อัตราผลตอบแทนที่สูงอยู่ดีนะครับ
งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูว่าครึ่งปีหลังจริงๆก็ไม่ได้น้อยหน้า ก็มีเรื่องที่ตามมาอีกจุดตอนต้นที่ชาญมีการบอกว่าเรามีการปรับสินทรัพย์บางอย่างไปเข้าตัวที่เป็น defensive มากขึ้น
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าในระหว่างปีเนาะทางพวกทางทีมงานเราเนี่ยก็มีหยิบเอาตัว
ครับ
KG Infra บ้าง KG Health เข้ามาบ้าง
ครับ ครับ
ซึ่งทั้ง 2 ตัวเรียกได้ว่าก็เป็นกองแนะนำตัวหนึ่งแหละที่ทาง KWCIO แนะนำอยู่
ครับ
2 ตัวนี้ถ้าอยากให้ ลอง mix ภาพกับตอนช่วงการปรับพอร์ตครึ่งปีหลังนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาตัวที่เราปรับช่วงประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีเดือน 7 กับเดือน 9 ผมเอาเดือน 7 ก่อน เดือน 7 เรามีคำแนะนำที่แนะนำลงทุนในจีนกลับมานะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเขาต่อสู้กับจีนขนาดนั้นทำไมเราถึงแนะนำจีนนะครับหนึ่งเรามองว่า valuation มันค่อนข้างต่ำมากนะครับ เชื่อไหมครับว่า forward PE ของตลาดหุ้นอยู่ที่ 10 เท่า ซึ่งถือว่าถูกมากนะครับ บางตัวก็ต่ำ10 ด้วย แล้วยิ่งถ้าไปดูข้างในเนี่ย อย่างพวกอินเทอร์เน็ตแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Alibaba ไป่ตู หรือที่หลายคนรู้จัก Tencent พวกเนี้ย ต้องบอกว่าเป็นหุ้น tech อย่างหนึ่งละกัน ในขณะที่หุ้น tech growth เริ่มดูดี growth เกิน 10 อยู่แล้ว PE เนี่ยต่ำประมาณ 10 เท่า ผมว่าเรียกว่าจังหวะที่ดีเลยแหละนะครับ แล้วก็เราเริ่มเห็นการพัฒนาการของทางการจีนที่ผ่อนคลายมากขึ้น ก่อนหน้านี้หลายคนกลัว เพราะว่ารัฐบาลจีนมีมาตรการควบคุมบริษัทเอกชนค่อนข้างรุนแรงอยู่เข้มงวด
เข้มงวด
แต่เราก็จะเริ่มเห็นภาพว่าหลังๆเขาก็มีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างเนอะก่อนหน้านั้นเราก็เห็นแจ็คหม่าไม่สามารถอยู่ในจีนได้ ในปีนี้เราเห็นแจ็คหม่าขึ้นคู่กับประธานาธิบดีได้เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์แหละอย่างหนึ่งละกัน
ก็เข้ามา
แล้วคำแนะนำเราก็เรียกได้ว่าให้ผลตอบแทนที่ดูดีเลยทีเดียว
งั้นในเชิงของคือเราเห็นแหละว่า tech มา tech ดูยังมีอนาคตที่มี growth ต่อได้ แต่ว่าในมุมมองของ tech เองไม่ได้มีแค่ในฝั่งอเมริกา มีทางจีนด้วย แล้วถ้าเรามองว่า
ครับ
valuation เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยฝั่งจีนเนี่ยคุ้มค่ากว่า เราก็เลยมีการแนะนำเข้าไปลงทุนกลับเข้าไปลงทุนใน
ครับ ครับ ครับ
tech จีน
ใช่ครับมี K China K Tech เนี่ยมาเดือนประมาณเดือน 9 นะครับ แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยเรามีคำแนะนำให้ลดการลงทุนในเวียดนามลงนะครับต้องย้อนกลับไปก่อนจริงๆเวียดนามเนี่ยเราแนะนำตั้งแต่แรกพอมาถึงเดือน 4 มีประเด็นเราก็ยังคงแนะนำอยู่ เพราะเราเชื่อว่าเป็นประเทศที่ได้รับประโยชน์ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเราก็ใจตุ้มๆต่อมๆนะก็มีเหตุการณ์ที่เรียกว่าเฮ้ยฉันจะเก็บภาษีของคนที่เป็นประเทศส่งผ่านด้วย เวียดนามก็โดนเหมือนกัน แต่สุดท้ายก็จบได้ด้วยดี แล้วราคาหุ้นเวียดนามก็ปรับตัวขึ้นได้ดีด้วย จนมาถึงจุดที่เรารู้สึกว่าตลาดเวียดนามเนี่ยต้องบอกว่า PE ถูกจริง GDP growth โตดีจริงนะครับ แต่มันเป็นตลาดที่เรียกว่ายังไม่ได้พัฒนามากนัก ถึงแม้ว่าเทียบกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังเรียกว่ายังห่างไกลอยู่ เพราะฉะนั้นพอเริ่มมีการเล่น margin เยอะขึ้น มีนักลงทุนรายย่อยเล่นมากขึ้น เวลามีการเทขายเนี่ยมันจะปรับตัวลงเร็วแล้วก็แรง เรียกได้ว่ากว่าจะแนะนำขายอะไรก็อาจจะไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นพอถึงจังหวะนั้นที่เราเห็นว่าบัญชี margin เริ่มเยอะขึ้น ผลตอบแทนที่เราแนะนำให้ลูกค้าด้วยตัวเลขที่ระดับเกิน 10%ขึ้นไปเนี่ยเป็นระดับที่เรียกได้ว่าได้ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อแล้วนะครับเราก็เลยแนะนำให้ลดออก แล้วก็มาเข้า KA Tech แทนนะครับซึ่งคือเวลาพูดถึงกลุ่ม tech เนี่ยหลายคนอาจจะนึกแค่ NVIDIA Semiconductor เพราะว่าตอนนี้เราพูดถึงเรื่อง AI แต่หลายคนอาจจะลืมไปว่าฝั่งเอเชียเองเราก็ทำ AI เหมือนกัน นะครับแล้วถามว่าคนที่ผลิตชิปเนี่ยอยู่ไหนคนที่ผลิตจริงๆอยู่ที่เอเชียก็คือไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์รวมไปถึงหลายคนก็ลืมนึกถึงญี่ปุ่นเลยเพราะเอาแต่ไปเที่ยวกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นประเทศที่ไฮเทคแต่พอนึกถึงเรื่องนี้กลับลืมไปแล้วก็มีหลายบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกเซมิคอนดักเตอร์ผู้ผลิตชิปเครื่องจักรผลิตชิปหรือว่าเครื่องมือในการตรวจสอบมีเยอะแยะไปหมดอย่างเอเชียถ้าพูดถึงไม่ได้เรื่องการผลิตพวกนี้กลุ่มพวกแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆเราก็มีเยอะเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็น Grab หรือว่าเรื่อง gaming พวกนี้ถือว่านับเกี่ยวข้องหมด
ซึ่งส่วนใหญ่มีอยู่ในเอเชียหลายบริษัท
หลายบริษัทเลยนะครับเรียกได้ว่ากวาดมาเกือบทั้ง region แหละ เราได้ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งเกาหลีเกาหลีเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยจริงๆขึ้นเพียงแค่ไม่กี่ตัวถ้าหลายๆท่านดูซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็จะรู้ว่าจะมีคำว่าแชโบก็คือมีกลุ่มทุนอยู่ไม่กี่กลุ่มแหละซึ่งตลาดหุ้นเขาก็เป็นแบบนั้นนี้กลุ่ม tech ที่เกี่ยวข้องเนี่ยแน่นอนซัมซุงคือหนึ่งในนั้นแต่ซัมซุงไม่ได้ทำแค่ทีวีโทรศัพท์ซัมซุงเขามีทำเรื่อง Memory Chip ด้วยนะครับซึ่งใช้กับ AI เหมือนกันแล้วเจ้าที่สามารถผลิตตัวที่มีความเร็วสูงใช้กับ AI ได้ดีเนี่ยจริงๆนะตอนนี้เท่าที่ผมทราบมีอยู่3เจ้าก็คือ1เจ้าอยู่ในอเมริกาอีก2เจ้าอยู่ที่เกาหลีก็คือ Samsung กับ SK Hynix
พูดมาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับทางเรื่องของ tech ในช่วงครึ่งหลังเมื่อกี้ถัดจากเวียดนามไปแล้วถัดจาก
ครับ
tech ไปแล้วเรามีตอนต้นเรามีแตะไว้ว่าตัว G Health กับตัว G Infra ซึ่งจริงๆเรายืนยาวมาตั้งแต่ตอนช่วงต้นปีแล้วแหละว่า2ตัวนี้
ครับ
ลงทุนได้ในปีนี้
เอา KG Health ก่อนจริงๆมันมีอยู่ในพอร์ตมานานแล้วแหละแล้วตอนเดือน4เนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราไม่ปรับ
ค่ะ
เพราะว่ามันตรงตามมุมมองที่เรามองว่าเราจะเลือก defensive ถูกไหมครับแต่เอิญมันก็มีประเด็นเรื่องภาษียาเหมือนกันซึ่งแน่นอนตอนที่ประกาศออกมาเนี่ยก็มีการว่าต้องลดราคายานะครับในกลุ่ม Medicaid ที่อยู่ในสหรัฐเพื่อที่จะให้ประชาชนเขาเข้าถึงยาได้ในราคาที่ถูกเพราะว่าราคายาที่สหรัฐนี่คือเรียกได้ว่าแพงเวอร์แล้วกันช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าไม่ perform โดยเฉพาะในกลุ่มยานะครับพอผ่านมา ระยะเวลาหนึ่งเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นก็ปรากฏว่ากลุ่ม Medicaid เนี่ยโดนแค่บางบริษัทเท่านั้นเพราะบางบริษัทไม่ได้มีสัดส่วนในการขายใน Medicaid ที่สูงมาก นะครับเราก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น <laughs> ว่าเรามาถูกทางแล้วและยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เรายังยืนยันมาตลอดแล้วก็ให้มันอยู่ในพอร์ตเนี่ยเนื่องจากเราเน้น valuation เป็นหลักจริงๆนะครับณตอนนั้น valuation กลุ่ม healthcare เนี่ยอยู่ที่ระดับที่10เท่าเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆกลุ่ม tech เนี่ยซัดไป20เกือบ30เท่าแล้วนะครับแล้วจริงๆถ้าพูดถึงเรื่อง AI เองกลุ่ม healthcare เขาก็เอาใช้ AI มาเป็นผมเชื่อว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่ใช้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์การเก็บข้อมูลระเบียนผู้ป่วยหรือว่าช่วยวิเคราะห์ภาพ MRI อะไรก็แล้วแต่ถัดมาก็เริ่มมีการพูดถึงเรื่อง longevity มากขึ้น กลุ่ม biotech มีการพูดถึงมากขึ้นปรับตัวได้ดีขึ้นด้วยก็ส่งผลให้กองทุน Healthcare เนี่ยเรียกได้ว่ามาแรงแซงโค้งในช่วงท้ายตลาดเรียกได้ว่าทำให้เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราเชื่อมั่นมาตลอดในด้านของราคา เราไม่หวั่นไหวกับกระแสโลกมากเกินไป สุดท้ายเราก็ต้องกลับมาดูเรื่องของราคาว่าเหมาะสมหรือเปล่า
คือเขามาแหละเขามาช้าแต่มานะ
มาช้าแต่มานะ
ช่วง 3 เดือนหลังเนาะต้องขยายความกับเพื่อนๆเราเพิ่มเติมว่าตัวเวลาเราพูดกันถึง healthcare เนี่ยเราไม่ได้หมายถึงแค่ยาอย่างเดียว ซึ่งมันจะมีพวก biotech อยู่ในนั้น หรือว่ามี medtech
ครับ
หรือมีอะไรอีกเยอะแยะเลย ซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับพวกจะ KG Infra หรือ KG Health มากกว่านี้เนี่ยลองกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็ได้เราเคยมีการหยิบในรายละเอียดมาคุยกันงั้นไหนๆเมื่อกี้แตะ
ครับ
G Infra ละเป็นอีกตัวนึงแหละที่ยืนยาวมาตั้งแต่ตอนต้นเหมือนกัน
G Infra ต้องบอกว่าช่วงหลังจากที่เราแนะนำเดือน 4 เนี่ยเรียกได้ว่ามาจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกก็บวกไป 8-9% ซึ่งถือว่าผลตอบแทนที่เลยทีเดียวที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าคนก็เริ่มพูดถึงมากขึ้น สาเหตุที่พูดถึงมากขึ้น เพราะว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ย ลืมนึกไปว่าการประมวลผล AI เนี่ยมันใช้พลังงานสูงมาก แล้วถามว่าการประมวลผล AI 1 ครั้งเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่ สมมุติว่าถ้าเรา search ใน Google เทียบกับไป search ใน ChatGPT มันใช้พลังงานต่างกัน 30% ซึ่งเยอะมากนะครับ การที่ AI จะทำงานได้เนี่ยมันมีทั้ง Data Center เรา search หนึ่งครั้งเนี่ยมันวิ่งเข้าไปหา Data ก่อน เสร็จ Data feed กลับมาด้วยชิปแล้วก็ประมวลผลอีกรอบ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้มันใช้พลังงานสูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความต้องการการใช้พลังงานในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะสูงมากนะครับอย่างทาง JP Morgan เขาก็ประเมินว่าความต้องการการใช้พลังงานใน 10 ปีข้างหน้าของ Data Center จะเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า ซึ่งสูงมากนะครับซึ่งกลุ่ม G Infra เนี่ยก็ลงทุนในกลุ่มที่เรียกว่าผลิตไฟฟ้า ผลิตน้ำประปาทำ Data Center รวมไปถึงโครงข่ายทั้งโทรคมนาคมแล้วก็สายไฟฟ้าด้วยเช่นเดียวกัน
เวลาเราได้ยิน G Infra คือก่อนหน้านี้เพื่อนๆเขาอาจจะคุ้นเคยแล้วกันว่า Infra มันคือโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งพอพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานเราก็จะนึกถึงแค่ถนนทางด่วนอะไรพวกนี้แต่ณวันนี้ไอ้คำว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ว่ากับเศรษฐกิจในยุคดิจิทัลมันเลยลามไปในเรื่องของ
ใช่ครับ ครับ
Data Center บ้าง
ใช่
fiber optic บ้าง
ครับ
พวกนี้ทั้งหมดเลยรวมไปถึงไอ้ตัวการผลิตพลังงานด้วย อันนี้คือภาพรวมของจุดที่ทาง K-Wealth CIO เรามีการปรับคำแนะนำมาตลอดทั้งปี การจัดพอร์ตของลูกค้าเนี่ยเราก็จะ keep การให้คำแนะนำนะว่าเราน่าจะมีการแบ่งเงินลงทุนเป็น 2 ส่วนคือพอร์ตหลักหรือที่เราเรียกว่า
ครับ
core port กับอีกจุดหนึ่งคือ satellite เมื่อกี้ที่เราคุยกันส่วนใหญ่หลายตัวจะเป็นการปรับในมุมของ satellite นี่กลับมาดูในของ
ใช่
core port core port ในช่วงตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้คำว่า core port ที่เราแนะนำค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองที่เป็น multi asset เช่นตัว
ครับ
K-Wealth Plus Series อย่างเงี้ยในระหว่างทางผู้จัดการกองทุนเขาก็ดูแลเราเหมือนที่เมื่อกี้ชานเล่าแหละทีนี้เลยอยากจะสรุปนิดนึงว่าไอ้ตัว
ครับ
core port ที่เราซื้อไว้เนาะเราอาจจะไม่ได้เห็นว่าเขาทำอะไรไปบ้าง
ครับ
ตรงเนี้ยลองสรุปนิดนึงอะค่ะว่าผู้จัดการเขาดูแลให้เราอย่างไง
ผู้จัดการกองทุนเนี่ยคือเราก็มีการคุยกับทางผู้บริหารกองทุนอย่างต่อเนื่องนะครับนั่นก็คือบลจ.กสิกรไทยที่เป็นผู้ดูแลกองนี้เราก็จะดูว่ามุมมองเขากับของเราเนี่ยสอดคล้องกันหรือเปล่านะครับคือมันอาจจะมีต่างกันได้บ้างแต่ก็ต่างกันไม่เยอะเนื่องด้วยปีนี้เท่าที่ติดตามมาคือเรามีมุมมองที่ค่อนข้างสอดคล้องกัน นะครับเอาประเด็นแรกก่อนก็คือกลุ่มตราสารหนี้ กลุ่มตราสารหนี้เนี่ยมุมมองค่อนข้างชัดว่าเหมือนกันนะครับแนวทางการปรับพอร์ตช่วงครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังก็เหมือนเราเหมือนกันนะครับคือครึ่งปีแรกเนี่ยก็เน้นฝั่งตราสารหนี้ไทยพอมาครึ่งปีหลังเนี่ยก็ลดฝั่งตราสารหนี้ไทย แล้วก็เพิ่มตราสารหนี้โลก ถ้าเป็นฝั่งหุ้นณปัจจุบันตอนนี้เขามีการเรียกได้ว่ามีเพิ่มน้ำหนักในฝั่งหุ้นเรียกว่า overweight ละกันนะครับ overweight เล็กน้อยไม่เยอะ แล้วก็เน้นตลาดเกิดใหม่ก็คือ emerging market แหละ ก็จะเป็นฝั่งเอเชียจีน ซึ่งสอดคล้องกับของเรา แล้วที่ผ่านมาเขาก็มีการปรับอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทยอยกลับเข้ามาลงทุนในฝั่งของ emerging market หรือว่าฝั่งสหรัฐ ก่อนหน้าเขาอาจจะลดไปเยอะ แต่ตอนนี้เขาก็ทยอยปรับเพิ่มขึ้นมาให้อยู่ในระดับเรียกว่ายังไม่ได้ถึงกับขนาด overweight มากนะครับ เพราะคนที่ดูแลพอร์ตหรือว่าคำแนะนำกับการลงทุน ผมเชื่อว่าทุกคนดูที่ valuation เป็นหลักก่อน ซึ่งถ้า valuation มันไม่ได้หรือมันไม่เหมาะสมเนี่ยการที่จะเข้าไปลงทุนเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่
เรามีการเอามาเล่าบ้างในแต่ละครั้งนะคะว่า
ครับ
3 เดือนไปแล้ว K-Wealth Plus มีการปรับอะไรทีนี้ถ้าเอาณวันนี้สำหรับลูกค้าที่ยังเรียกว่า
ครับ
core port ยังไม่เต็มที่ เรายังคงแนะนำอยู่ว่าสามารถทยอยเพิ่มสัดส่วนการลงทุนได้
ครับ
ซึ่งถ้าใครที่ยังอยากจัดพอร์ตนะแล้วก็มีการแบ่งสัดส่วน core เนี่ยเราให้ keep อยู่ประมาณสัก 60% ส่วน Satellite หลายตัวเลยเมื่อกี้ที่ว่ากันมา เราไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนี่ยตรงนี้พยายามคุมสัดส่วนให้อยู่ไม่เกินสัก 40% อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทาง
ครับ
K-Wealth CIO เราแนะนำให้การรักษาสัดส่วนประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ
งั้นถ้าในมุมของผลตอบแทนบ้างสำหรับลูกค้าที่เขาซื้อกองตระกูล K-Wealth Plus Series เอาไว้ตั้งแต่ต้นปีเลย
ครับ
แล้วก็อยู่กับเรามาจนถึงตอนนี้ผลตอบแทนถ้าเอาคร่าวๆอะค่ะ
ตัวที่เสี่ยงสุดมีหุ้นเยอะสุดนะครับหุ้น 85% ประมาณอยู่ที่ 8% นะครับส่วนตัวกลางครับผมจำไม่ผิดก็อยู่แถวๆสักประมาณ 6 ส่วนตัวต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 4-5 นะครับ
โอเค คือ K-Wealth Plus Series เรามีอยู่ 5 ตัว ก็ไล่กันไปตามสัดส่วนของหุ้น
ครับ
ก็มีตั้งแต่ K-Wealth Plus Light Balance Speed Up Spark แล้วก็ไปที่ Ultimate แถวนี้ดังนั้นสัดส่วนของหุ้นในแต่ละกองเราสามารถเลือกได้แหละว่าเราอยากได้กองที่เป็น
ครับ
Multi Asset ที่มีความเสี่ยงประมาณไหนเลือกให้เหมาะตัวเองแต่ทั้งหมดตรงนี้สามารถลงทุนได้ที่อยู่ใน
ครับ ครับ
Core Port
ใช่
ก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นทั้งหมดแล้วกันสิ่งที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆต่อคือในระหว่างทางทาง K-Wealth เราพยายามเอามาอัปเดตว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตอนนี้ Product ที่เราแนะนำเป็นตัวไหนบ้าง ซึ่งโดยทั้งหมดที่เราหยิบมาคุยเนี่ยเราก็จะอ้างอิงจากทางที่ทาง K-Wealth CIO เรามีการเลือกเป็นกองแนะนำเข้าไปอยู่ในพอร์ต
ครับ
ดังนั้นอันนึงที่อยากจะฝากเพื่อนๆไว้คือใครที่ลงทุนใน Core Port หรือว่ากองทุน K-Wealth Plus Series เนี่ยจริงๆแล้วผู้จัดการกองทุนเขาดูแลให้เราอย่างขยันขันแข็งเลยในทุกๆเดือนมีการปรับเพิ่มปรับลดอะไรอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ดังนั้นจุดหนึ่งมันก็เลยทำให้บางครั้งอาจจะมีราคาที่ผันผวนไปบ้างตามตลาด แต่ถ้าเมื่อกี้เราทวนกันตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้จริงๆเขาสามารถรักษาผลตอบแทนได้เป็นบวกอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่อยากติดตามสถานการณ์ในรายสัปดาห์ ต้องบอกว่าชาเนี่ยมี รายการอยู่แล้วในทุกวันจันทร์ในแต่ละสัปดาห์นะคะ ช่วงประมาณสัก 10 โมง สามารถไปตามอยู่ใน k w e l Insight
K WEALTH Insight ครับ
ได้ และที่สำคัญคือถ้าใครอยากที่จะดูว่าแล้วปีหน้า Outlook จะเป็นยังไง ภาพของการลงทุนจะเปลี่ยนต่างออกไปจากปีนี้แค่ไหน ติดตามในอีกรายการได้ในตัว Future of Wealth ค่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณทางชาญมากที่มาแชร์คำแนะนำต่างๆนะคะ
ครับยินดีครับ
และติดตามกันต่อไปว่า Top Pick คราวหน้าเราจะเอาอะไรมาฝากค่ะ